พระเจ้ามีจริงหรือไม่ จากคำถามนี้จะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือคนที่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และคนที่ไม่เชื่อ
เอ๊ะ หรือไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆพระเจ้ามองไม่เห็น หรือว่าเคยเห็นพระเจ้ากันหรือไง
เป็นข้อสงสัยที่ดีครับกับคำว่ามองไม่เห็น แต่โลกนี้ก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริงอยู่ เช่น ลม ออกซิเจน หรือกระแสไฟฟ้า และด้วยความจำกัดของมนุษย์ เราก็ไม่อาจฝึกฝนตัวเอง ให้สามารถมองเห็นจุลินทรีย์ได้ด้วยตาเปล่า ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราก็รู้ว่ามีจริงได้ ผ่านสิ่งที่มันสื่อออกมา พระคัมภีร์ไบเบิลบอกให้เรารู้ว่า พระเจ้ามีจริงผ่านทางสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ถ้าเราพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวเราให้ดี เราจะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นถูกออกแบบมาอย่างมีระเบียบ เช่น มนุษย์เราสูดก๊าซออกซิเจนเข้าไปเพื่อหายใจ และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ในขณะที่ต้นไม้ดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และคายก๊าซออกซิเจนออกมา นอกจากนั้นยังมีเรื่องโลกของเราที่หมุนรอบตัวเองในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกลางวันและกลางคืน มีดวงจันทร์ที่หมุนรอบโลกทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง แล้วโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาล นอกจากนั้นยังมีดวงดาวอีกมากมายที่โคจรกันอย่างมีระเบียบ คราวนี้เรามาย้อนกลับมาดูสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรากันบ้าง คุณคิดว่ามีคนจัดเก้าอี้เหล่านี้เอาไว้หรือไม่ สมองของเราถูกออกแบบให้ระบุว่าสิ่งที่มีระบบระเบียบนั้นต้องมีคนออกแบบและสร้างมัน ไม่ใช่ความบังเอิญ และไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดก็ได้เพื่อที่จะรู้ว่ามีคนมาจัดเก้าอี้ไว้หรือไม่ แม้เราไม่รู้ว่าใคร แต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามีแน่ๆ ลองพิจารณาประโยคนี้ดีๆนะครับ สิ่งที่เป็นระเบียบไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความบังเอิญ นี่คือหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ แม้แต่หลอดกาแฟเล็กๆ ที่ไม่มีความซับซ้อนเลย คุณยังไม่เชื่อว่ามันบังเอิญเกิดขึ้นเอง แล้วทำไมร่างกายมนุษย์ สมดุลของสิ่งแวดล้อม ดวงดาวต่างๆ คุณกลับเชื่อว่าเกิดขึ้นจากความบังเอิญได้ คุณไม่รู้ว่าใครสร้าง คุณจึงนิยามคำว่าธรรมชาติสร้าง เรานิยามธรรมชาติขึ้นมา ก็เพราะเราไม่รู้ว่าใครคือผู้สร้างสิ่งเหล่านั้น แต่เชื่อเถอะครับ ลึกๆในใจเรารู้ว่ามีคนสร้างแน่ๆ เพราะความบังเอิญสร้างระบบระเบียบไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์หลายท่านในโลกนี้เอง ก็เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง ตัวอย่างเช่น เซอร์ไอแซคนิวตัน ผู้ที่ค้นพบสมการแรงโน้มถ่วงของโลก ครั้งหนึ่งเซอร์ไอแซคเคยเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้เพื่อนเขาฟัง แต่เพื่อนเขาไม่เชื่อ เขาจึงสร้างระบบสุริยะจักรวาลจำลองในห้องของเขาเองขึ้นมา แล้วบอกว่า ดูสิ มันเกิดขึ้นมาเอง เกิดขึ้นเองเหรอ เป็นไปไม่ได้
ก็เห็นอยู่ว่ามันมีคนสร้างขึ้นมาแน่ๆนะ
ยังมีเหตุผลอื่นอีกมากมายที่บอกว่าพระเจ้ามีจริง และคนกว่า สามพัน ล้านคนที่เชื่อเช่นนั้น แล้วทำไมเราจึงไม่สัมผัสการมีอยู่ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร
ทำไมเราจึงไม่สัมผัสพระเจ้า เพราะความบาปเป็นกำแพงกั้นเราไว้นั่นเอง แล้วความบาปมาจากไหนอย่างไร มนุษย์คือสิ่งสูงสุดในการทรงสร้างของพระเจ้า เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์มาจากพระลักษณะของพระองค์เอง ความรัก ความยุติธรรม ความดี ความชอบธรรม ความซื่อสัตย์ มนุษย์จึงเกิดมาในโลกที่สวยงาม และมีลักษณะแห่งความดีงามของพระเจ้าอยู่ในชีวิต เริ่มแรก มนุษย์ถูกสร้างมาให้ดำเนินชีวิตใกล้ชิดร่วมกับพระเจ้า เหมือนความสัมพันธ์ของพ่อและลูก เป็นชีวิตที่ราบรื่นและมีความสุข มนุษย์ก็เป็นเหมือนเด็กนั่นเอง คือถ้าเขาเชื่อฟังพ่อแม่ ชีวิตเขาก็ปลอดภัยและมีความสุข แต่ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง ชีวิตเขาก็พบกับอันตรายได้ แต่แล้วพวกเขาก็ทำผิดพลาด เมื่อถูกล่อลวงให้ฝ่าฝืนคำสั่งพระเจ้า และตัดสินใจปฏิเสธไม่เชื่อฟังพระเจ้า เมื่อนั้นเขาจึงรู้จักความดีและความชั่ว และตัวเขาก็ได้กลายเป็นคนบาปไปแล้ว หลังจากนั้นมนุษย์ทุกคนจึงเกิดมาในความบาปทั้งหมด เราเป็นคนบาปตั้งแต่เกิดแล้ว สิ่งที่ยืนยันได้คือทุกคนทำบาปเป็น โดยไม่ต้องมีใครสอนให้ทำ แต่ในทางกลับกันต้องมีคนคอยอบรมสั่งสอนเราให้เป็นคนดีด้วยซ้ำ เรามีแนวโน้มในการทำบาปง่ายกว่าทำดี ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์บทลงโทษมาห้ามเราเอาไว้ แม้เราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่ก็นั่นแหละ เราก็ยังคงทำสิ่งผิดอยู่ดี เพราะเราเป็นคนบาป เมื่อคนบาปทำบาป ทั้งนั้นที่รู้ตัวว่านั่นคือความบาป และรู้สึกได้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องถูกลงโทษแน่ๆ หลังจากตายจากโลกนี้ไป ความกลัวในจิตใจจึงเกิดขึ้น ศาสนาจึงเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ เพื่อสั่งสอนควบคุมคนบาปอย่างเรา ให้คิดดี ทำดี พูดดี เพื่อจะไม่ต้องตกนรกในชีวิตหลังความตาย โดยจุดประสงค์หลักๆแล้ว ศาสนาสอนเราให้เป็นคนดี ลองคิดดูว่าถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็น และตกลงไปกลางแม่น้ำ เราจะต้องการความช่วยเหลือแบบไหน กอไก่ คนเป็นห่วง ขอไข่ คนให้กำลังใจ คอควาย คนสอนวิธีว่ายน้ำ งองู คนกระโดดลงมาช่วยเรา เราทุกคนล้วนเป็นคนบาปที่เหมือนกับคนว่ายน้ำไม่เป็น เราอยู่ในสภาพที่ช่วยตัวเราเองไม่ได้ แม้มีคนสอนเรามากมาย แต่เราก็ยังทำไม่ได้ และในไม่ช้า หลังจากเราพยายามอยู่สักพัก เราก็จะหมดแรง ตัวเราเองก็ช่วยตัวเราเองให้รอดไม่ได้ เพราะต่อให้เราแข็งแรงแค่ไหน เราก็ยกตัวเราให้ลอยจากเก้าอี้ไม่ได้ คนอื่นก็ช่วยเราไม่ได้เช่นกัน เพราะเราทุกคนก็เป็นเหมือนคนที่ติดคุก แม้เขาอยากช่วยเราแค่ไหน เขาก็ตายแทนเราไม่ได้ เพราะเขาก็มีความบาปไม่ต่างจากเรา เรารอคอยได้เพียงแค่ว่าจะมีคนที่ปราศจากความผิดใดๆ ก้าวเข้ามาช่วยเราจากโทษทัณฑ์นั้น พระเจ้าทรงรักคนบาป แต่เกลียดชังความบาป พระเจ้าทรงเป็นความยุติธรรม และทรงเป็นความรักด้วย ความบาปต้องถูกตัดสินให้รับโทษ แต่พระองค์ไม่อยากเห็นลูกของพระองค์ต้องถูกลงโทษในนรก แผนการแห่งความรักของพระเจ้าจึงเกิดขึ้น คือพระองค์เสด็จมาเกิดนามว่าเยซู เพื่อช่วยเหลือเราโดยทรงใช้ชีวิตของพระองค์เองเป็นค่าไถ่ให้กับความบาปของมนุษย์ทุกคน พระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากบาป พระองค์จึงสามารถมารับเอาความบาปของทุกคนไว้ที่พระองค์เองได้ พระองค์คือผู้ที่ช่วยเหลือเราขึ้นจากน้ำในขณะที่เรายังว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ พระองค์คือผู้ที่เสด็จมาที่ห้องขัง และขอยอมรับโทษตายแทนเรา ให้เรารอดพ้นจากการลงโทษนั้น พระองค์ไม่ได้มาสอนเราให้หลุดพ้นจากความบาป แต่มาช่วยด้วยพระองค์เอง เพราะในสายพระเนตรของพระเจ้า ทางที่เราจะไปสวรรค์ได้นั้น ไม่ใช่ด้วยความดีของเราเอง เพราะความดีไม่เคยเพียงพอ และมันไม่สามารถลบล้างความบาปได้ แม้ว่าเราทำดีมาร้อยครั้ง แต่ถ้าเราฆ่าคนตายหนึ่งคน เราก็ยังต้องรับโทษนั้น แต่การเสียสละของพระเยซูนั้นให้โอกาสกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน มีโอกาสมากน้อยแตกต่างกันแค่ไหน ขอเพียงกลับใจสำนึกบาป และอธิษฐานขอรับเอาการช่วยเหลือ ขอรับการไถ่บาปจากพระเยซู พระองค์ก็ทรงยกโทษบาปให้เขาแล้ว และไม่ใช่การยกโทษเปล่าๆ แต่เกิดขึ้นเพราะพระองค์ได้ทรงจ่ายราคาชดใช้ความบาปนั้นให้แก่เราทุกคน เราเพียงแค่เชื่อในพระองค์เท่านั้น โลกนี้มีพระเจ้าที่รักเราทุกคนมากดังแก้วตาดวงใจ พระองค์ทรงรับเอาความเจ็บปวด ถูกทรยศหักหลัง ถูกทรมาน ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ถูกตัดสินให้มีความผิดถึงตายบนไม้กางเขนนั้น ทรงยอมให้เขาประหารพระองค์ แม้ทรงปราศจากความผิดบาปใดๆ ทรงแบกรับเอาความบาปของมนุษย์ที่พระองค์รัก และตายบนไม้กางเขน ต่อมาภายหลังพระองค์ทรงฟื้นพระชน เพื่อสำแดงความเป็นพระเจ้าแก่คนมากมาย คนทุกเชื้อชาติ ทุกเพศ ทุกวัย ทุกฐานะ ต่างสามารถรับเอาความรักและโอกาสอย่างเท่าเทียมกันได้ คือแค่เชื่อในพระองค์ ความบาปทั้งสิ้นก็ได้รับการยกโทษ ขอสันติสุขจงมีแด่ทุกคนที่วางใจในพระเจ้าครับ